ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเงิน สิบ ปอนด์ที่อังกฤษนะคะ เกือบๆเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่ง ชั่วโมง จะสามารถซื้ออะไรได้บ้าง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าเงิน สิบ ปอนด์ที่อังกฤษหรือว่าประมาณค่าแรงขั้นต่ำ หนึ่ง ชั่วโมงของบ้านเขานี้นะคะ สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมา สิบ ปอนด์ไปใช้เงินมา สิบ ปอนด์เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือสตรอเบอรี่นะคะเป็นเป็นแบบแพ็คแพ็คมาอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ปอนด์ แปดสิบห้า พี นะคะ ตัวนี้เนาะ จากนั้นนะคะแอมก็จะมีแซนด์วิชนะคะ อันนี้แซนด์วิชจะเป็นมื้อเที่ยงของเรานะคะ หลังจากที่เราเดินจนเหนื่อยแล้ว แซนด์วิชตัวนี้นะคะก็ สอง ปอนด์ สี่สิบเก้า พี นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อาจจะยังไม่รู้เนาะที่อังกฤษนะคะเขาจะใช้เงินปอนด์นะคะ ปอนด์สเตอร์ลิงเนาะหนึ่งปอนด์นะคะ เท่ากับประมาณ สี่สิบสี่ บาทไทยนะคะ หรือว่า สี่สิบสาม บาทประมาณนี้จะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นหน่วยเงินที่รองจากปอนด์นะคะ ก็คือสตังค์บ้านเรานะคะ เขาจะเรียกว่า P นั่นเองนะคะ โอเค ต่อมานะคะก็จะเป็นสมูทตี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นเป็นแบรนด์ของเป็นแบรนด์ของ Aldi เองจะราคาถูกมาก อยู่ที่อันนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งปอนด์สามสิบห้า พี นะคะ เป็นสมูทตี้เนาะขวดใหญ่เลย อ่ะ ต่อไปนะคะแอมก็จะมี แอมก็จะมีต่อไปแอมก็จะมีคุกกี้นะคะอันนี้เป็น white cookie white cookie นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า พี ไม่ถึงหนึ่งปอนด์เลยนะคะ อันนี้ แปดสิบห้า พี เนาะ อ่ะ แล้วก็จะมี ช็อกโกแลตนะคะ เป็น milk chocolate นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งปอนด์สี่สิบเก้า พี นะคะ อ่ะ มีน้ำเปล่า อันนี้มีน้ำเปล่า อันนี้ เดินมาเหนื่อยก็ซื้อไว้ดื่มนะคะ เป็นขวดเล็กๆ อันนี้ ยี่สิบห้า พี ค่ะ ยี่สิบห้า พี อ่า ต่อมานะคะ สุดท้าย อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อหรอก แต่ว่าเราเห็นแล้วอยากได้นะคะ เป็นอ่ามะนาว แล้วก็เลมอนนะคะ มะนาวแล้วก็เลมอน อ่า ถ้าเป็น lime lime ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า พี ก็ประมาณ หนึ่ง ปอนด์หรือว่า สี่สิบสี่ บาท ประมาณ สี่สิบสี่ บาทนะคะ ได้ ได้ห้าลูกเนาะ มะนาว อันนี้จะซื้อไปกินกับชา ซื้อไปกินกับชา ส่วนเลมอนนะคะ เลมอนอันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันลดราคาหรือเปล่านะ มันอยู่ที่ ห้าสิบ พี นะคะ ห้าสิบ พี ก็ประมาณ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท จริงๆ ก็น่าจะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งปอนด์เท่ากันเลยนะคะ กับไลม์เนาะ ได้สี่ลูกแบบนี้ อ่า นั่นแหละค่ะ ทั้งหมดนะคะ ที่แอมใช้เงินไปวันนี้อยู่ที่ สิบ ปอนด์ เจ็ดสิบเจ็ด พี นะคะ ใช้เกินไป เจ็ดสิบเจ็ด พี เนื่องจากว่าอยากได้มะนาวนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนสินค้าอื่นๆนะคะ ส่วน เอ่อ อาหารอื่นๆนะ ก็คือทั้งหมดนี้ไม่เกิน สิบ ปอนด์นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นการใช้เงิน สิบ ปอนด์นะคะ สำหรับการใช้ชีวิตที่อังกฤษนะคะ ซึ่ง สิบ ปอนด์นี้นะคะ ก็เท่ากับ เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำของคนที่นี่นะคะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณ สิบ ปอนด์นะคะ อันนี้เดี๋ยวโชว์บิลให้ดู บิลก็จะยับนิดนึง ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ได้อาหารมาทานนะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ จริงๆเราทานไม่หมดหรอก แต่ว่าก็ซื้อกลับไปไว้ทานที่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็น <laughs> การใช้ชีวิต ที่อังกฤษนะคะ ในวันว่างๆเนาะ เราไม่รู้จะไปไหนก็เดินเล่น เดินเล่น เดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะแอมก็อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เนื่องจากว่ามา เดินเล่นนะคะ เดินออกกำลังกายเนาะ ก็เป็นกิจกรรมยามว่างของเรานั่นเองนะคะ เดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดหน่อย อันนี้จะเป็นสวนสาธารณะจุดโปรดเลย จะมาบ่อยมาก เพราะว่าใกล้บ้านนะคะ แล้วแบบว่างๆ ถ้าเราแบบอยากออกกำลังกายเราก็มาเดินเล่นที่นี่นะคะ หลายคนเขาก็จะมา เดินจูงน้องหมา มาเดินออกกำลังกายนะคะ